สวัสดีจ้ะพี่น้อง สาวนกมาเก็บเห็ดอีกแล้วจ้ะ แถวนาเจ้าของนี่จ้ะ นี่นาเจ้าของ ข้าวก็บ่ทันได้หว่านจ้ะ เก็บนำคันแทนี่แหละจ้ะ นำแคนาข่อยเองจ้ะ ไปลุยเห็ดเลยจ้า นี่จ้า เห็นแล้วจ้ะ นี่ดอกหนึ่ง อยู่นำคันแทนานี่จ้ะ นาตัวเองนี่ล่ะ นาท่งใหญ่ อีพ่อลาวหว่านข้าวให้ พุ้นคล้อง เสียงเคียงอยู่ทาง กำลังหว่านข้าว ลาวพ่น ลาวเอาเครื่องพ่น ข่อยเลยแวบมาหาเห็ดคันแทนาเจ้าของนี่ อยู่นาเจ้าของบ่มีไผมากล้าเก็บซั่นแหล้ว มันเลยได้ดอกใหญ่ดอกบาน เก็บใส่ถุงเลยจ้ะ <laughs> มานา ได้กอบหนึ่งแล้ว อยู่ตีนคันแท ดอกใหญ่ ดอกบานหมด มีคนมาพ้อซั่นแล้ว ตาเฝ้านาอยู่ มีคนกล้ามาเก็บ <laughs> มันก็เลยบาน อันน้ำมันบ่อุดมสมบูรณ์ เห็ดก็เลยดอกน้อยจ้ะ มันค่อนข้างจะแล้ง มันหล้าแล้ว บ่ทัน เห็ดขมนี่บ่มีดับแนวเด้อจ้ะ เห็นมาแต่น้อยจนว่าเฒ่าแล้ว คันว่าตั้งแต่มีต้นยูคา มันเกิดโลด เสียมันมีเองจ้ะ โอ้ย เก็บม่วนคักกับมันนาเจ้าของน่ะเด้อ บ่มีคนมาญาดเก็บ ข่อยเอง ข่อยเก็บเห็ดพ่อ ข่อยไปเก็บป่าพุ้น ข่อยเลยมานี่ ข่อยเลยมาหาเจ้านี่ พ่อฮ้องใส่คิดว่าแม่นคนอื่นมาเก็บ <laughs> นี่จ้า โอ๊ย <laughs> สมชื่อว่าผู้เฒ่า ลาวจ่มเป็นๆ ของลาวฮ้องลาวจ่มอยู่ <laughs> พ่อผู้ขา มันตอนเฒ่า เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่อยู่บ่เซา ได้โจมหนึ่งจ้า มาพ้อหลานชาย เลยมีหมู่เก็บ พุ้นๆ มันอยู่นำหญ้าเด้อพี่น้อง เกดเอา ออกจากนาเจ้าของก็มาเก็บอยู่หัวนา ท่งไกลคือเก่า มันแล้งหลายเขาเจ้าเลยปลูกยูคาเป็นไม้เศรษฐกิจ พี่น้อง มันอยู่ใต้หญ้าเด้อพี่น้อง ดอกอย่างงามเลยดอกนี่ ได้หลายเติบแล้ว ดอกนี้พี่น้อง ดอกงามคักพี่น้อง โอ้ ข่อยมานาข่อยแล้วบ่มีกะต่า ข่อยเอากะต่ามาหน่วยเดียวมันตั้งอยู่ถนนพุ้น เก็บคันแทเอานาเจ้าของนี่ล่ะจ้ะ มื้ออื่นก็สิลงกรุงเทพฯ แล้วพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาก็พ้อจังหวะเห็ดออก เป็นหยังบุญได้กินนำเขา ปีละเทื่อ เก็บม่วนคักพี่น้อง บ้านบ่มีป่าก็ได้กินตั้งแต่เห็ดยูคานี่ล่ะจ้า แซ่บคือกัน ขมเป็นยาค่ะ โอ้ย <laughs> เราว่าหัวขาด เสียดายเด้ ย่างขึ้นย่างลงนำคันแทนี่ล่ะจ้า ดอกน้อยๆ บ่สมน้ำ โอ้ หลุดไวไว มาตั้งแต่ง่าไม้ถือเอาโลด ไฮ่นาสาโทจ้ะ อันนี้เห็ดอีหยังบุ ได้หลายเติบอยู่จ้า นั่งเซาเมื่อยพี่น้องเอ้ย นาแปลงนี่มีน้ำ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะพี่น้อง สาวนกฝากชม ฝากติดตาม ฝากกดกระดิ่งแหน่เด้อจ้า เก็บเห็ดจ้ะ ได้หลายเติบอยู่ ทางนี้ทำนาหว่านค่ะ หว่านข้าวแล้วจ้า